ตัดเป็นท่อนๆเลยนะคะ ระวังยางเขาด้วยนะคะ เวลาทำเนาะให้ระวังยางเขานะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ถุงมือก็จะดีนะคะ ใส่ถุงดำเลยก็ได้นะคะเอาตั้งแบบนี้หรือว่านอนแบบนี้ก็ได้นะคะ เกิดทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ เขาก็จะสามารถเกิดได้ ทุกสถานการณ์ค่ะ รับรองไม่ตายนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกต้นของเขาก่อนนะคะ ปลูกได้เลยค่ะ สำหรับพญาช้างเผือกไซส์นี้นะคะ เราต้องใช้กระถางที่ใบใหญ่กว่านี้ แต่ว่าป้าเล็กไม่มีนะคะ ก็ใช้ไซส์นี้ไปก่อนเนาะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันค่ะ กดเขาให้แน่นๆนะคะ รอบต้นเนาะ แล้วก็ตั้งเขาไว้ในร่มนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ เจอกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะป้าเล็กก็พาเพื่อนๆเนาะมาอยู่ในกรงแมวนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะคะป้าเล็กก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับว่านชนิดนี้นะคะ เป็นว่านโบราณนะคะ เขามีชื่อว่าว่านพญาช้างเผือกนะคะ ว่านชนิดนี้ก็จะอยู่ในวงเดียวกันกับสาวน้อยประแป้งนะคะ ก็จะเป็นสาวน้อยประแป้งรุ่นแรกๆนะคะว่านพญาช้างเผือกในสมัยโบราณนะคะเขาจะปลูกกันอยู่ในรั้วในวังแล้วก็ตามบ้านขุนน้ำขุนนางนะคะ ซึ่งมันเป็นว่านมงคลนะคะคำว่าพญาช้างเผือกนะคะ ก็จะช่วยหนุนนะคะ ทางด้านหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้าเนาะ คนโบราณเขาก็จะนิยมปลูกค่ะ แล้วก็ทางด้านสรรพคุณ ทางสมุนไพรนะคะ ก็เชื่อกันว่านำต้นว่านนะคะนำต้นนะคะต้นของว่านเนาะมาสับเป็นท่อนเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นำต้นของว่านมาสับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ห่อด้วยมะขามเปียกแล้วก็กลืนลงไปนะคะ ก็จะช่วยให้อยู่ยงคงกระพันแล้วก็ช่วยคุ้มครองนะครับ เชื่อกันว่าปลูก คนโบราณนะคะเขาก็จะเชื่อกันว่าเนาะถ้าเราปลูกว่านชนิดนี้ไว้อยู่ที่บ้านนะคะก็จะช่วยในเรื่องการ ปกป้องคุ้มครองภัยนะคะ จากภูตผีปีศาจนะคะ จากสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะคะ ก็จะเป็นความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ซึ่งว่านนี้ก็มีมาแต่โบราณแล้วเนาะแล้วก็สรรพคุณทางยาทางด้านสมุนไพรนะคะเขาก็บอกว่าให้นำใบว่านนะคะ มาตำแล้วก็ผสมกับเหล้าขาวนะคะ ตำใบว่านผสมกับเหล้าขาวแล้วก็เอาไปพอกนะคะ ตรงที่มีแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ ก็จะช่วยนะคะบรรเทาอาการเนาะ แล้วก็ช่วยถอนพิษ จากสุนัขบ้ากัดด้วยนะคะ อันนี้ก็ตามตำรานะคะที่ป้าเล็กอ่านมาเนาะเขาก็จะมีสรรพคุณประมาณนั้น แต่สิ่งที่ควรระวังนะคะ ข้อควรระวังสำหรับการปลูก ว่านนะคะ ชนิดนี้นะคะ หรือว่าสาวน้อยประแป้งนะคะ ให้ระวังยางของเขานะคะเศรษฐีวินสันสาวน้อยประแป้ง หรือว่าอะไรที่มันอยู่ในตระกูลของสาวน้อยประแป้งนะคะ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือยางนะคะ เพราะถ้ามาโดนผิวหนังของเราเนาะก็จะไหม้นะคะ นี่นะคะป้าเล็กโดนเนาะแล้วเราไม่รีบล้างนะคะ โดนแล้วเราไม่รีบล้างนะคะ ก็จะไหม้แล้วก็คันนะคะ ก็คือจะมีอาการคันนะคะ ถ้าเราโดนยางแล้วเราไม่รีบล้างออก จะทำให้เราเกิดการระคายเคืองนะคะ คันตามผิวหนังได้นะคะ ปลูกไว้ในกรงนะคะ เพื่อฟอกอากาศให้น้องๆเนาะเพราะว่าเขาก็เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะสำหรับพญาช้างเผือกนะคะ เราดูนะคะ ใบของเขานะคะจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ จะมีจุดประสีขาวๆบนพื้นใบสีเขียวเนาะ เห็นไหมคะ จะมีจุดประขาวๆบนพื้นใบสีเขียว ดูดอกนะคะ อันนี้ดอกนะคะกำลังออกมาเต็มเลยนะคะ เขาบอกว่าถ้า ดอกเขานะคะ จะเหมือนงวงช้างนะคะ เขาถึงได้มีชื่อว่าพญาช้างเผือกเพื่อนเห็นไหมคะ นี่นะคะ ตรงโคนเนาะจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลายนะคะปลายของดอกเนาะ ก็จะเรียวนะคะ แหลมงอนเหมือนช้างงาช้างอะค่ะ เห็นไหมคะ ดอกเขาจะออกมาเป็นกระจุกเลยนะคะจะตรงนี้นะคะ กาบใบก็จะเรียงสลับเนาะแล้วก็ออกมาเป็นใบ กาบสีขาวนะคะ เพื่อนดูเนาะลักษณะนะคะ ใบยาวนะคะ คล้ายๆกับใบกล้วยค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ โคนใบมนนะคะ ปลายใบแหลม แล้วก็โคนใบนะคะ โคนใบมนนะคะ แล้วเราก็เทียบกันนะคะ กับสาวน้อยประแป้งนะคะนู่นนะคะ สาวน้อยประแป้ง อันนั้นจะเป็นด้านหลังของใบเนาะ ด้านหน้าเขาก็จะไปรับแสงแดดนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นด้านหลังนะคะ แต่เราก็จะมีข้างล่างให้ดูนะคะ อันนี้คือสาวน้อยประแป้งเนาะ สาวน้อยประแป้งบ้านป้าเล็กก็จะปลูกไว้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้คือสาวน้อยประแป้งเนาะ เพราะว่าไม้พวกนี้นะคะเขาจะขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ขยายพันธุ์เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้อะไรคะ ตัวนี้อะไรคะ ฮะกล้วยทอด นี่เลยนะคะ เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ ทั้งสรรพคุณทางยานะคะ ความอยู่ยงคงกระพันแล้วก็ความเป็นมงคลเนาะ อันนี้ใบนี้นะคะ แปลกมากเลยนะคะสำหรับใบนี้นะคะขอบเหลืองเนาะ ขอบเหลืองเป็นสีทอง นี่นะคะ ด้านหลังก็เหลืองนะคะไม่ใช่เหลืองแต่ด้านหน้าเนาะ แล้วเขาไม่ได้เหลืองใบเดียวนะคะใบนี้จะเป็นใบแรกก่อนเนาะ ก็จะออกเป็นสีเหลืองๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นเขาก่อนนะคะ ต้นนี้นะคะ เลื้อยยาวไปนู่นเลยนะคะเห็นไหมคะ นู่นเลยค่ะขึ้นไปเนาะ ขึ้นมานี่เลยค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กจะเอาต้นเล็กนี้นะคะไปขยายพันธุ์เนาะ